วันนี้วันที่14มิถุานายนพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่45ที่ข้าพเจ้านางสาวจันทิมาเจอรดมใช้ถวายเสียงสวดสา,ายพ,าสาพ,าพระาภสูพระปริะมุต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาเด็กครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจริงของข้าพเจ้าจาตงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อดนขาลาวพญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิดอรหางสมบาสัาสพุทโธเพราะว่าพุทธธรรมโพธิต่งางพิมทามิ สวัสดีค่ะตัวโพตตโมธรรมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะวโตาสาวกสังคมสังฆังนามามิอาหาังสัมมาสัมพุทโธสุจีรังปรินิพุโตคุเนหิธละมาโนธานิปรามีหิจัทิสติยาวาชีวังอาหังพุทธังธรรมังสังฆยซนังคาโตปูเชมิรัตตาลัตยะธรรมจารามีโสธีนาชมันตาจักกาวาเลสุอัตลาคาฉันตุเทวตาสัทธามมงโมนีราชาสัสุนันตุสักขาโมคาถัง จักแคคามจะรุเปคิริสิขาราตเถจันตาริเคพิมาเนธิเปราเถจักคามตลุวนะคาเนเคหาวถุมหิเคเตภุมิมาจายันตุเทวทาราสลาวิสเมยยขาคันทัพหนะคาติทันตาสัติเกยังมุนิวราวาจานาสาทมุเมสนันตุธรรมมาสวนากาโรอายมพันทันตาธรรมมาสวนากาโรอายมพันทันตาธรมมาสวนากาโรอายมพันทันตานโมตัสสะภะวหะโตสมาสมุทธัสะนมตสสะวหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตสสะภะัโตาสมมาสัมพ พุทธังซาลังขะฉามิทำมังซาลังขะฉามิสังฆังซาลังขะฉามิทุติยมปีพุทธังซาลังขะฉามิทุติยมปีธทำมังซาลังขะฉามิทุติยมปีสังฆังซาลังขะฉามิตาติยมปีพุทธังซาลังขะฉามิตาติยมปีธทำมังซาลังขะฉามิตาติยมปีสัง <habitude> ฆังสารังขะฉามิ นาทีเมสานังอายังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมหุ่นตูสะปทานาทีเมสานังอายังธรมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมหุ่นตูสะปทานาทีเมสานังอายังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมหุ่นตูสะปทาพุทธังนะเมรัตนาภูตตาสิริรจิตตังธรรมังนะเมรัตนาภูตตาวิสุทธิสารังสังฆ์นาเมรัตนาภูตตาสุสีลาทิทิเอตังนะเมติรัตนังรัตนะยวะหังสมาสมุสาลิตาวัตถุวิเศษสาภูตังอัญโยยายุตตาหูนะโยคะ วสันปวันตังอสุมิแตยำพิปีตเทวะยะถาตีทันเถเอกังวินาตะทีตะเดสสะสัมมะภาวะสัมภาเวนะโลเกกาธาจิจาเจเลนจาปตุภูตังคัมพีระยาวิสยังอาติทุสะถังวนยูหิปติตะชานหิวิวชายารูปังโลกัมหิเกหิจิกาถาลูปักรับผานียังเกสัจ,จิสุทวีคตังคุณากายา,ายะนาเมหิเยวชนะตายะสสวิสุตมปิ สมุนปสตังมณาสีสุทธะปะสาทาทานางปุญญาธีกาณนาสมุตมะปุณณภูมังทุกขาปโมจานามมขาสาระนังคตานางปูชาและเหตุโสประวังอภิปูชนยังนิพานาสัชิกกริยายุปานิยัะายะถางสามากิเลสามาลาโสทัตนาสิทธิยาจ่าสาธุหีอันถาสุกะกุสะเลหุประเสะวานียังปานิหิจาปิสานังขามานิยะมมวัตมสมาหิต,ต,ต,งาางงตังติรลตัณงสะระนังคตะ ลังติมทิวังคณะเน,นสูนมัสามานาปูเชมาจาปิสสะตังสุป,ปะสันนาจิตาตถานุป,ปะลิจริยาสถานาจาปุญญาณตัฐา,าสุกาเตนะสุขีพเวมุเตเชนะตัสสาจัสถาปิส,สุวัติโหตุโยเจถาธรรมวินายาัยยมิประมาณาภูโตโลกุตาลาภิสมโยนิยโตสุปโภชังตโสป,ปานิสยะใจายายะอายมปีโหตุ วัตถุเตเยปลิจิตโตสุปัสสาทกาโลโยจักุมาโมห์มาลาปะกัโถสามังวะปุโตสุขโตวิมุตโตมาลัสสปาสาวินีโมจายันโตปาเปสีเขมังเชนิยังวินิยังพุทธังวัลันตังเสียสารามิโลกาสานาทจาวินัยะกัจจะตันเตสสาเตชีสิทิหนตุสัพันตลายาจาวินาสามีตุธมโมทาโชโยวิยะตาสาสัตถุทัสเศสีโลกาสาวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมะก尔ัสสารี สาตาโมโหสันติกะโรสุจีโนธรรมะวังเสียสานามามิโมหะปาทาลาอุปสรรตทาหังตันเตสาเตเชสิทธิหนตุสัพันตรลายาจาวินาสามตุสทธรมะเสนาสุขานุโคโยโลกาสาปะบุปากิเลสาเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตาธรรมังวิธิตังกะโลตีสังฆาวลันตังเสียสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีละทินถิงตันเตสาเตเชสิทธิหนตุสัพันตรายาจาวินาสามตุนโมรหโตสัมมาสัมพุทธัสาะิหิสินโนนโมอุตตะ มาธรรมมาสวะขาตาเสวะเตนิถะนาโมมหาสังคาสาปิวิสุทธาสิลาทินิโนนาโมโอมาตยาลาทัสารตานายาสาถาทุกังนาโมโอมะกาติตาสักตาสาวะทุยาสาปินาโมกาลปะภาเวนะวิฆาฉาตุปันทวานาโมกาลานุภาเวนะสุวิธสุวัตถิโดตุสัปารานาโมกาลสัตเตเชนาวิธีหิโภติเตชวะเอวเมสุตังเอกังสมีอภควาสเกสุวิหารติกะปีลาวทูจมิงมหาเนมหาตา พิคุสังเขนะสธิปจำมันเตหิพิคุสัตเตหิสเพวะระหัตเตหิสหะหิจารุกาทาตุหิเทวตาเยปุยนะสันิปุตตโหงตีพวันตังทัสนายาพิคุสังคันจะอราตุโคจตุนังสุทวาสกายการนาเทวนางเอตตาทัโหสียังโขภาควะสักเกสุวิหารติกาปีละวัฏโทสุหมีมหาวเนมหาตาพิคุสังเขนะสธิปจำมันเตหิพิคุสัตเตหิสเพวะระหัตเตหิสหะหิจารุกาทาตุหิเทวตา เยปุยนาสันิไปตาโหตีพราะวันลังพัสนายาพิคุสังคัญจะารณูนาไมยามปีเนี่ยนะพวันวานุกสังกัมเบยามาอุปสังกัมตวาเพราะวันโตสันติเกปัจเจกาคาถาปัสยามาติมรโคตานเทวตาเสยยาธาปิมานาพระราวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทามาเสสุเทเวสุอัตตะหิตาพระวันโตปุระโตปตุระหังสุมรโคตานเทวตาพระวันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังหังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระวันโต สันติเกอีกมังฆาถังอภา,าสีมหาสมยโยปวน,สนวาสมีเทวกายาสมาคาตาคาตมหะอมีมังธรรมะสวยังค่ะคีตาเยวะอป,ปราชิตะสงคันติอจพะอปราเทวตาพออปประว,พวันโตสันติเกอีกมังฆาถังอภา,าสีตัตตาราพิโคโมสมทาทานห่งสุจิตตะโนชุก,กะมะกังสุสาราธิวัเนตานิขะเหตตวะ อินทรียานีลาขันติปฏทิตาเตจักรหปราเทวตาพะวันโตสันติเกอีมังคาถังราจิตเชตวาคีลังเชตวาปรีขังอินทาีราโอหัจัมะเมชาเตจักรันตีสุทาวิมลราชัคขุมาตาสุทันตาสุสุนคกติอธารหัวปราเทวตาพะวันโตสันติเกอีมังคาถังอภภาสิเยกิจิตพุทธังสารนาคาตาเสนาเตคาภิสันติอบายาภูมิินปะยามนุสังเถหังเทวะกายังปุริปุเรสันติติอธารหัภาวะว่าพิฆวะมันเตสิเยภูยนาพิฆเวทัสสุโลกาท้าตุสุเทวตา อรรถนิยมตีตาหงผลตีตถาคตังคัสนายาภิคุสัมพันจะเยปิเตภิกเวเหสุอตีตามัทธนังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธะเตสัมปีภะวันตานังเอตัปอรมาเยวะเทวตาสันิปิตาเหศุสงเสระญะาาปิเมหังเอตัลหิอจิเยปิเตภิกเวภวิสันเตนะคตามัทธนังอนหตโตสัมมาสัมพุทธะเตสัมปีภะวันตานังเอตัปอรมาเยวะเทวตาสันิปิตาภวิสันเตสเสยะญญาปิเมหังเอตัลหิอจิขิตาบิภิกเว เทวกายานนามันิกิตาอิสามิพิฆเวเทวกายานนามันิเทวศีสามิพิฆเวเทวกายานนามันิตังสนาถาสาธุกลงมนัสิกาโลถาภาสศีสามิติเอวันพันเตติโคเตปิภูเขะวันตัปะจักษสุงเขาเขาวะเอตัทโวจะสิโลกะมนุกัสมิยะถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริคภะรังปะหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสารีนาโรมาหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนาสาสุทาวิปัสสนามานาวินาพิญโยปจัสเตยตาวาวเนกับิลาวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาชนะลาเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิโกเตจาตะปามะกะลุกสุตวาพุทธศาสสาสนัเตสัมปโตลาหุยานังอมานุสานัทสนังอเปเกสตังมาทักขุสาหสังอทาสตดิงสตังเอกเกสหสาณะอมานุสานามัทธส่งอเปเกนตังมาทักขุงทิสาสภาวะปุภาอหุ ปัจจัสภพังอภพินยาวะคิตวานาจภุมาตตวามันติยสัทธาสาวกเกศสเนรัเตเทวกายาพิกันตาเตวิชาณธาพิฆโบเยโบหังกิตายิสามิขิละหิียนุภูพโสสตาสหัสาวายาขาภูมากะปิละวัฒวาอิทิมนโตสุติมโตวนาวุนโตอิสัชินงมัทมาณะอภิกะโมภีคุณาสัมินติวะนังชาสหภาษาแห่มังวตายาขานานาตาวามิโนอิทิมนโตสุติมโตวนาวุนโตอิสัชินงมัทมาณะอภิกะโมภีคุณาสัมินติวะนั สาตาคีราติสหัสสายอะค่ะนานาตาวามิโนอิทิมัโตสุติมัโตวนาวันโตเสสเิโนมัธมนาอภิกกามุมภีคุณังสมิติวนังอิเจเตสวาสสหัสสายอะค่ะนานาตาวามิโนอิทิมัโตสุติมัโตวนาวันโตเสสเชโนมัธมนาอภิกกามุมภีคุณังสมิติวนังเวสามิตาปจัตสตายอะค่ะนานาตาวามิโนอิทิมัโตสุติมัโตวนาวันโตเสสเชโนมัธมนาอภิกกามุมภีคุณังสมิติวนัง กุมพิโรราชา,าเคายโกเวปุรสานิเวสนางพิโยนางสตาสหัสังยาคานางปยิรูปัสติกุมพิโรราชาคายโกโสปะคาสมิติวนาปุริมาทปุริมาจะทิสังราชาทัตตาถวภาษาสติคัโโาาาคนธพานังอธิปติมหาราชาสารชีโสปุตตาปิตสาภาโวินทนามามหาภารายทิมันโตสุติมันโตนวนามันโตสัรชินโนมธามนาอภิกรรมภิกขุนางสมิติวนา พระเขตนัจาที่สังราชวิรูปราโองการปราศรีคุ้มภัทนานาธิปติมหาราชสันสิโสปุตตะปิตัสภาเวนทันมามหาภลาอิทิมันตสุติมันตวนามันตอาสายสิโนมธรมนาภิกกามุภิกขุนาสมินติวนังปชิมัจจ่าที่สังราชวิรูปปกครอปราสตินาคานาธิปติมหาราชสันสิโสปุตตะปิตัสภาเวนทันมามหาภลาอิทิมันตสุติมันตวนามันตอาสายสิโนมธรมนาภิกกามุภิกขุนาสมินติวนัง ปุตตะรัจจาร์ที IR ่สามราชากุเวโลต่ปัาสาสติยะคานักธิปติมหาราชาสันสีโสปุตตะปิตาสาภาวนันมามหพลาอิทิมตุสุติมตุวนาวตุสันชโนมทธรรมนาภิกกมมุงพีกุณังสมิติวนาปุริมาที่สามทัตตารัโถทัคีเนนาวิโลหะโคปชิเมนาวิโลปะโคกุเวโลอุตตรังทิสังจันตารูเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาธารามานาอัทสุวณีกปิลวัฒเวเตสัมายาวิโนทสาอากุวะจานิกาสถามายากุเวทุเวเลทุวิลูเจวิลูโตสหะ นนการทัณกลมาเสธโหจักกินุมามถุนิมนถุจักปนาโทองค์ปัมโยจักเทวสุโตจักมาตดิจินทราเซนนโลจักคนโฟนโนราชาช,าชานาโงสโพอาคูปจาสิขโคเจวะติมรูสุยวัชาสาเอเตจเนจักราชาโลคันทภา,าสาราชุพิมธามนาอภาิกาม,มุมผีคุณัสมิติวนา อันหาภูณภาสานาคาเวสาราสาตาัชากากัมพรัสตตะอาคูปยาคาสหายาติพียามุนาทตะาถาจะอาคูนาคายัสนชินุเอราวนันโนมหาลคองโสภะคาสมิติวนางเยนะคะราเชสาสาหารันติทิพาทิชาปะคิวิทูจารจาัพูเบหายาสาเตวนามะชาปตาจิตตลาสุปนาอิติเตสานามังอภัยยันตา,านาคาราชานามาสีสุปนาตโตเขมามังกาสีบุโถจันนะให้หิวจะให้อุปหะหายันตานาคาสุปนาสานามังกังสุงพุทธัง ชิตาวเชลหะเทนะสมุทังอสุลาสิตาพัตโลวะสาวาเสติอิติมนโตสันชินกาละกัชามหาพิสมะอสุลาธาราวรัสเวปจิติสุติจจะปะหาราโทนมุจิสหัสตันจักรลิริบุตรนางสเปเวโรจนามากาเสนนางหิตวะปิริเสนนางลาหุปัฏฐามุปาคามุสมยโยธานิพันันเตภีคู่นางสุเมตวะนาอาโปจ่าเทวาปฐวีจ่าเตโชวโยตธาคามุบุรุณาวลนาเทวาโสโมจายาสาสหะ เมตตากรุณากไกกาอาคูเทวายาสฉิโนทัศเสตยสัทากายาสัพเพนานาตาวามิโนอิทิมตโตชิติมตโตวนาวตโตวัสิโนมธัมมนาภิการมุภีคุณาสมิทติวนังเวทูนจัเทวาสหาลิจัตอสมาจัตุเวมาจันทสุปนิสสาเทวาจันทรมาคูปุรักิตาสุเรียสุปนิสสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานคาตานิปุรักิตาวะอาคูมัทธวาลาหกาวาสุนังวาโโวเศธโศโกปะคาปุรินทัศโททัศเสตยสัทธากายาสัพเพนานาตาวามิโน อินทิมนโตสุติมันโตวันละวันโตไดสันชินโนมัทามันะอภิกรรมุมภีคุณาสินติวันังอาถาคูสาภูเทวชลาบขีสิขาลิวะอธิรักกาจารโลชาจาอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาจุนตาจารเนชกาสุริยารุจิลาอาคูอาคูวสวาเนสิโนทระเศตรสทธากายาสเพลานะต่าวัยไม่หนอินทิมนโตสุติมันโตวันละวันโตไดสันชินโนมัทามันะอภิกรรมุมภีคุณาสินติวันัง สมานามหาสมานามนุสสามนุสสุตมาหิทาปทุสิกขาอาคูอาคูมโนปทุสิขาอาถาคุขะรโยเทวาเฮจาโลหิตาวาชิโนบาลาคามหาบาลาคาอาคูเทวะสารชิโนท้าเสร็สเทศาธกายาสเพเนนะตาวามิโนอิทิมโตสุติมโตนังมโนสารชิโนมาธรรมนาภิกขะมงผีคุณาสีมิติวัลัง สุกัลกัลุมหาอรุณาอาคูเวนารักษาสหโอทตะไคหาปาโมคขาอาคูเทววิจักขนาสถามันตาหาลักขาชามิสกาจายาสัชิโนทะเนยังอาคาปูชนโยทิสาพิวาสติทัศน์เตยศาสักกายาสัพเพนานตาวะวิโนที่มัตุสติมัตตุวนามัตตุเสชชิโนมทัมมะณะอภิกรรมุณพิรุณเสศมิติวันังเคมียตุสิตายามากันทักกาจายาสัชิโนลัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจักอสวาลิมนาลัติโนอาคูอัฐาคูปะลิณิมิตาทัศน์เตยศาสักกายาสัพเพนานตาวะม อิธิมัตโตชิติมัตโตวะน,วนังมัตโตวิสัชชินโอมทานานาอัมมะนะอภิกรรมุภีคุณาสิมิงติวะนังสัจเถเตเทๆๆวาริกนายาสเพนะนะตาวาวิโนนามันว,นวนายนะอาคจุเยจันเยสาธิสาสหปะปางุทธาชาติมัคคีราโอคาตินามะนาสวังทะเขนโมคาตารังนาคังสันทะวังอสิตาติตังสุภะรามาปรมามัโตจารปุตตาอิธิมัโตสหัสนังกุมารโรติโสจา,สารโสปะคาสิมิงติวะนังสหัสสาพระมาโลกานังมหาพระมาภิติทิตฐิอุปปัโนสุติมันโตพิสมากายโยสัชสีโส พระเสรฐาอิสระอาคูปเจกะวสาวันติโนเตสจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจาศเพียบกันเตสินเนเทเวสภามาลาเกมาเสนาปิกามิกปัญสการนาหะสมาธยัเอถะคณาหะถาพนธาลเคนะพนธรรมทุโสมันตาปริวาเลถะมาวมุจิตาโกจินัอิติตธรรมมหาเสนนองคณาหาเสนางเปสีปนินาตะลามหจักร สรังกัตวานะเภลาวังยะถาปุสครูเมโคทนายันโตสวิชุครตถาโสปจุทาวันติสังกูทห์สยามวเสตาจักรสภังอภิญญายาวาขิจวานาจังครูมาตระตัวมันติยสัทธาสาวิเกศสเนลเตมาเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโขเตจจัตตาปามกลุงสุตวาพุทธศาสศาสนาวินตาราเคหิปากาุงเนสัมลมมปิชฉยุสเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัชชินโมทันติสหะปุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติเอเสวนาจักพภัง ปฏิตานะจาเสวนาปูชาจากปูชานียานะเอตัมังคลามุตตมังปฏิรูปะเทสาววาโสจะบุเพจะตตาปุญญาตาอัตาสัมมาปางนี้ที่จะเอตัมังคลามุตตมังพาหุสัจจะจะสิปัญจวินยโยจาสุสีชิโตสุภาติตาจายาวาจะเอตมังคลามุตตะมังมาตาปิตูอุปันหานัางปุตตะธารสัตสังฆหโวอนาคูลาจักรรมาตาเอตัมังคลามุตตมังธานาจธรรมจริยาจะ ยนะาตากันแนละจ่าสังฆนะโหนาวชานิกนมานิเอตัมังคารมุตตมังอารติวิรติปาปามาชาปานะจาจสัญญาโมอปะมาโทจรธรมเณสุเอตัมังคารมุตตมังคารโวจานิวาโตจาสุทีสุสันตุถีจากกตัญญูตา